นู่นไง ท้องฟ้าตรงนู้นน่ะมีไซเรนเฮดโผล่ขึ้นมาแล้ว ไปแล้วรถไฟเราออกแล้วครับบ๊ายบายพี่โทมัส อย่าเอามือนะ
ตัวมันใหญ่เลย
ตัวมันใหญ่มากอะดิ <laughs> มันใหญ่กว่าตัวเปาอีกอะ
เดี๋ยว
โว้ยมันจะกินคนแล้ว สบายจังเลย
แล้วเปาก็ไป
ตอนนี้เรากำลังจะถึงสถานีของเราแล้ว โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเลี้ยงแกะกันครับ
วางด้วยนะเดี๋ยวมันไปรุมเรา
<laughs> มันลุมเปาคนเดียวแหละเวลาเปาเลี้ยงแกะเปาชอบล่อมันเพราะเห็น เฮ้ยนกแก้ว เฮ้ยตรงนี้เปา มันเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอน ไหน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  เห็นไหมเห็นตัวไหม
ไม่เห็น
ไปดูข้างบนไปดูข้างบนไปดูข้างบนปลาช่อนอเมซอนเปาขึ้นมาเปาขึ้นมาดู โอ้ยเร็ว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 นี่มันมาแล้ว โอ้ เปาดูตัวมันดิ อย่าอย่าอย่านะอย่าเอามือนะ
ตัวมันใหญ่เลย
ตัวมันใหญ่มากอะดิ มันใหญ่กว่าตัวเปาอีกอะ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่มากอย่าเอามืออย่าเอามือ
มาดู
ระวังเพื่อนๆอย่าเอามือ
ถ้ามันมีหนวดยาวด้วย
ใช่ใช่ตัวนั้นปลาดุกครับ แล้วก็เป็นปลาช่อนอเมซอนครับ ตัวใหญ่กว่าเจ้าเปาทุกตัวเลยอะ เฮ้ย เปานั้นมันรถกินคนหรือเปล่านั่นน่ะ ดูมันอ้าปากแล้วเนี่ย เพื่อนๆเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปดูรถกินคนครับ ดูดิ โว้ยมันจะกินคนแล้ว ดูดิ มันอ้าปาก งุบ
เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปทำอะไรบอกเพื่อนๆดิ
จะไปขี่รถ
จะไปขับรถดิปซี่กันครับพร้อมยัง
แต่แต่แต่แกะมัน แต่แกะมันไปในป่า
โอ้แกะมันไปหากินในป่าแล้วเราเลยไม่ได้เลี้ยงแกะครับเรามาขับรถแทนปะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คุณพ่อจะไปทำอะไรคะ
เดี๋ยวไปขับรถดิปซี่กับเจ้าเปาครับนี่เจ้าเปาพร้อมยังพร้อมยัง โอเคไปขี่รถ
นี่เป็นคันเกิดขึ้นนะครับดูเจ้าเปาดูเจ้าเปา โอเค
ไปแล้ว
พร้อมแล้วไปเลย มาแล้วค่ะมาแล้วเจ้าเปามาแล้ว มาแล้
เอาเปาเข้าไปด้วยครับไปเลย โอ้ ไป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  ไปแล้วดิบดิบดิบน้องไปดิโชว์ไหม ขบวนขบวนขบวน ขบวน จะดูทักษะการดิฟครับเพื่อนๆดิฟแล้ว
อะไรนะ
ติดไปเลย ไป ไปแล้วครับ
อ่ามาดูอ่างเปา
ตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณพ่อก็จะนั่งรถแข่งครับให้เจ้าเปาขับรถ
Okay.
สบายจังเลย
แล้วเปาเข้าไป
สบายจังเลย โอ้ยไปครับ โอ้ยเฉียดไปนิดเดียวครับ
เอ้ยเราดิบกันแบบนี้ดูออกเปาครับ อ่ะพี่เขาให้ทันแล้ว เออขับได้แล้ว
มาครับวันนี้มาเที่ยวสวนผึ้งไฮแลนด์สนุกไหมครับ สนุกไหม สนุกครับอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืม
ใจน้องหัวใจเลยนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะเอ้าไปกันต่อบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยบ๊ายบาย
ไป
บายบ๊ายบายมองทางด้วย